ชีวิตใหม่ที่ต่างประเทศ บิ๊กเอ็ม กฤตฤทธิ์หลังเป็นอิสระ เป็นอิสระโผล่ช่องดัง ชีวิตใหม่ที่ต่างประเทศ บิ๊กเอ็ม กฤตฤทธิ์เตรียมตัวขึ้นแท่นลูกรักคนใหม่ หลังจากโดนอดีตต้นสังกัดอย่างช่องเจ็ดสี HD ล่อนจดหมายยกเลิกสัญญาเหตุจากดราม่าถูกรางวัลที่หนึ่งทิปไป ล่าสุดนั้นมีตาดีเห็นพระเอกหนุ่มบิ๊กเอ็ม กฤตฤทธิ์ไปโผล่ที่ช่อง 8 จนลือสะพัดว่าอาจจะได้ฤกษ์แกรนด์โอเพนนิ่งเปิดตัวลงละครเรื่องใหม่กับช่อง 8 แน่แล้ว ล่าสุดยืนยันด้วยภาพแบบชัดเจนเมื่อผู้บริหารช่อง 8 ลงภาพคู่กับบิ๊กเอ็มและผู้จัดเอ๊ะช่อง 8 อย่างเอ๊ะอิสริยาโดยได้โปรเจกต์แรกของบิ๊กเอ็มกับช่อง 8 คือเรื่องอะไรมารอลุ้นกัน เตรียมขึ้นคอนเสิร์ตสุดยิ่งใหญ่ที่แคลิฟอร์เนียสหรัฐอเมริกาโลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมานานและมีผลงานโดดเด่นจำนวนมากสำหรับบิ๊กเอ็ม กฤตฤทธิ์บุตรพรหมหลังจากที่ถูกปลดออกจากช่องเจ็ดสี ก็ยังมีผลงานมากมายให้แฟนคลับได้ติดตาม อย่างล่าสุดหนุ่มบิ๊กเอ็มได้ร่วมแสดงในงานมหกรรมทางดนตรีคอนเสิร์ตที่เจ้าตัวได้โพสต์ลงอินสตาแกรมว่ามาแล้วครับสำหรับแฟนๆที่อเมริกาพบกับผมและศิลปินทั่วโลกในงานมหกรรมดนตรีและคอนเสิร์ตที่ยิ่งใหญ่ ซึ่งจะมีขึ้นในวันที่ 19 มีนานี้นะครับ จองตั๋วได้เลยนะครับ บัตรใกล้จะเต็มแล้วนะครับ แล้วมาเจอกัน ท่ามกลางคนดังในบันเทิงและแฟนคลับต่างกดไลค์และแสดงความยินดีกับหนุ่มบิ๊กเอ็มโดยหนุ่มบิ๊กเอ็มได้โพสต์ภาพกำลังโบกมือลาประเทศไทย โพสต์ภาพอยู่สนามบินหลังโดนปลดฟ้าผ่าเตรียมโกอินเตอร์ต่างประเทศ โดยเขานั้นก็ได้โพสต์ภาพพร้อมข้อความระบุว่าอยู่สนามบินสุวรรณภูมิ 20 กว่าชั่วโมงหลังจากนี้ ผมจะทำให้แฟนๆทุกคนภาคภูมิใจในตัวผม จะสร้างชื่อเสียงบนเวทีสากลกลับมาฝากทุกๆคนนะครับ